ปัญหาเด็กขาดผู้ปกครองกรณีมารดาเสียชีวิต ซึ่งเด็กยังเป็นผู้เยาว์หรือยังไม่บรรลุนิติภาวะ อาจต้องประสบปัญหาทางกฎหมายหลายประการ และที่สำคัญเด็กต้องได้รับการดูแลและคุ้มครองอย่างเหมาะสม หากบิดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมารดา บิดาก็ไม่ใช่บิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย
สำหรับกรณีที่มารดาของเด็กนะคะเสียชีวิตแล้วตัวบิดาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรส ตัวบิดาถือว่า ไม่ใช่บิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นจึงไม่มีอำนาจปกครองและไม่ถือว่าเป็นผู้ปกครองนะคะ ก็จะเข้าหลักกฎหมายที่ว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่มีบิดามารดานะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งหากมารดาถูกถอนอำนาจปกครองก็ถือว่าไม่มีบิดามารดาเช่นเดียวกันนะคะ กรณีที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายประชาชนนะคะที่ที่พบก็คือ กรณีที่ตัวเด็กนะคะต้องการที่จะเดินทางไปแข่งกีฬายังต่างประเทศนะคะ แล้วไม่มีบิดามารดาหรือว่าผู้ปกครองในการเซ็นยินยอมให้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ในกรณีนี้นะคะก็จะมีคุณลุงมายื่นคำร้องขอตั้งตัวคุณลุงเองนะคะ เป็นผู้ปกครองเด็กเพื่อไปเซ็นยินยอมให้เด็กนะคะ ไปแข่งกีฬาต่างประเทศได้นะคะ
เพื่อเป็นการปกป้องสิทธิประโยชน์ของเด็ก รวมถึงดูแลด้านความมั่นคงทางจิตใจ ช่วยเป็นหลักยึดทางใจ ให้ความอบอุ่น ความรัก และสร้างสภาพแวดล้อมที่มั่นคง ปลอดภัย เพื่อให้เด็กปรับตัวและใช้ชีวิตต่อไปตามปกติ การที่มีผู้ปกครองสำหรับเด็กที่มารดาเสียชีวิตไปแล้ว สามารถเติมเต็มช่องว่าง ทั้งด้านกฎหมาย สวัสดิภาพและจิตใจเพื่อการเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้โดยสมบูรณ์ โดยญาติของเด็กคือผู้มีสิทธิ์ร้องขอตั้งเป็นผู้ปกครอง
ส่วนเอกสารที่ใช้นะคะก็จะมีมรณบัตรของมารดานะคะ แล้วก็ข้อมูลทะเบียนครอบครัวของบิดาและมารดา บัตรประจำตัวประชาชนของ คุณลุงแล้วก็เด็กนะคะ รวมถึงสูจิบัตรของเด็ก แล้วก็ทะเบียนบ้านของผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะต้องนำญาตินะคะ ที่เหลือนะคะของเด็กมาเซ็นให้ความยินยอมอีกด้วยนะคะ